สวัสดีครับวันนี้พบกับช่างโรงกลึง .com ครั้งนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับกรณีศึกษาการกำหนด ขนาดในแบบงานด้วยพิกัดงานสวมที่ ดูผิดปกตินะครับ มาดูที่แบบงานตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นเพลากลมนะครับ เป็นเพลากลมๆในบนเพลากลมนี้นะครับ ก็มีร่องลิ่มอยู่ เพื่อนๆคงนึกภาพร่องลิ่มที่อยู่บนเพลาได้นะครับ มีเพลามีร่องลิ่มอยู่นะครับ แต่ว่าดูที่การกำหนดขนาดตัวนี้นะครับ ขนาดตัวนี้บอกว่ากว้าง 4h9 นะครับ กว้าง 4h เล็ก 9 ดูซิว่าเอ๊ะมันมีความผิดปกติยังไงครับ นะครับ คือการกำหนดขนาดแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ร่องลิ่มเป็นลักษณะงาน ที่เรียกว่างานตัวเมียนะครับ พอเป็นงานตัวเมียปุ๊บนะครับ ขนาด 4 ร่องลิ่มเนี่ยกว้าง 4 h ตัวนี้นะครับ ต้อง เปลี่ยนเป็นตัวอักษรตัวใหญ่นะครับ เช่น 4h ใหญ่ 7 4h ใหญ่ 8 เป็นต้น หากกำหนดเป็นกำหนดด้วยตัวอักษรตัวเล็กนะครับ ภาษาอังกฤษตัวเล็กนี้ จะหมายถึงงานตัวผู้ เช่นพิน เพลา นะครับ พวกพิน พวกเพลา พวกลิ่มนะครับ ตัวลิ่ม นะครับ ไม่ใช่ร่องลิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นเท่ากับเป็นการกำหนดขนาดที่ไม่ถูกต้อง ก็เลยฝากเพื่อนๆนะครับ ชาวช่างกลโรงงานว่าอาจจะกำหนดขนาดงานนะครับ ที่จะต้องใช้พิกัดงานสวมพวก H8 H9 P5 N6 อะไรต่างๆนะครับ ก็ควรจะดูด้วยนะครับว่างานตัวนั้นเป็นงานตัวผู้หรือเป็นงานตัวเมีย หากเป็นงานตัวเมียนะครับ พวกร่องพวกรูคว้าน ต้องใช้กำกับ พิกัดงานสวมด้วยตัวอักษรตัวใหญ่นะครับ ตัวอักษรตัวใหญ่ แล้วก็มีตัวเลข หากเป็นงานตัวผู้พวกพินพวกลิ่ม นะครับ พินลิ่มต่างๆ หากกำหนดขนาดด้วยพิกัดงานสวม ควร ไม่ใช่ควรต้องใช้ กำกับด้วยตัวอักษรตัวเล็กนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ เอาตัวอย่างกรณีศึกษานี้ไปใช้เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ในการ เขียนแบบในการ ออกแบบกำหนดขนาดด้วยพิกัดงานสวม เราพบกันใหม่กับช่างโรงกลึง .com ในครั้งหน้าคลิปวิดีโอสาระความรู้เกี่ยวกับงานช่างโรงกลึงช่างกลโรงงาน สวัสดีครับ